สวัสดีครับคุณผู้ชม และแล้วมันก็ถึงเวลาของซีรีส์ Fears to Fathom กับผมเป็ดริมสระ ซึ่งอันนี้จะเป็นแนว Story Horror นะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่น่าจะเคยดูกันแล้วเนาะ เพราะเกมก็เก่ามากแล้วครับ แต่ผมจะไล่เล่นทั้งหมดเลยนะ มันจะมีตอนนี้กี่ อี พี ห้า อี พี หรือเปล่า หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ห้าเนาะ อันล่าสุดจะเป็นอะไรนะ อะไรหนีเที่ยวอะไรสักอย่างผมลืมชื่อไปแล้ว เดี๋ยวมาลองอันนี้กันครับ อันแรกก็คือ Home Alone มาเริ่มเลย Fears to Fathom อี พี ที่หนึ่ง Home Alone สิบสอง กรกฎาคม จริงๆแล้วผมก็ไม่อยากจะโพสต์เรื่องนี้ลงใน Reddit เพราะเดี๋ยวคนเขาจะหาว่าเป็นเรื่องโกหก ผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะเริ่มตรงไหนดี ต้องขอโทษด้วยที่ผมนั้นเล่าเรื่องไม่ค่อยเก่ง งั้นผมเริ่มจากตรงนี้ละกัน มันเป็นช่วงกลางฤดูร้อน พ่อกับแม่ของผมไม่อยู่บ้านไปทำงานในช่วงสุดสัปดาห์ นั่นหมายความว่าผมต้องอยู่คนเดียวในช่วงสุดสัปดาห์นี้ แล้วก็ผมลืมบอกไปว่าช่วงนี้ผมนอนไม่เป็นเวลาเลย อยากตื่นอยากหลับช่วงไหนของวันก็ได้ แต่ว่าผมก็พยายามจะแก้ไขอยู่นะ และเสียงดังแสบหูมากตอนนี้ มันคือนาฬิกาปลุกกดเอ่อคลิกซ้ายไหมอ่าถูกต้อง ฉันตื่นขึ้นช่วงประมาณสองทุ่มหลังจากที่หลับไปช่วงค่ำ ก็คือหลับแป๊บเดียวใช่ไหม ประมาณหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงประมาณนั้นครับ และแน่นอน อี พี ที่หนึ่งของฟรีคุณผู้ชมไม่มีขาให้เรานะไม่มีตีนให้ <laughs> เอาล่ะไหนเราต้องไปไหนเอ่ย เกมมันเก่าแต่ถือว่าทำด้านนอกละเอียดอยู่นะ อืมทำละเอียดอยู่ครับ ต้องไปนี่หรือเปล่า เรามาทำอะไรในบ้านหลังนี้ ตื่นมาทำไมตอนค่ำ แม่ส่งมาสามข้อความกด อี ซี เพื่ออ่านไหนดูซิ มีแม่กับมาสันโอลิเวอร์ ไอ้นี่ไม่รู้ใครเอาแม่ก่อนนะ แม่จะเลื่อนขึ้น อ่าโอเค เดี๋ยวก่อนนะ อ่า แม่จะกลับกันมาเมื่อไหร่นะเนี่ย พ่อกับแม่จะกลับไปช่วงวันจันทร์นะลูก เมื่อวานก็บอกไปแล้วไม่ใช่เหรอ โอ้เยี่ยมไปเลยแม่ อ่า ลูกนอนให้เป็นเวลาด้วยนะ หวังว่าแม่จะไม่ลืมซื้อ Xbox มาให้ผมตามที่สัญญานะ คือหมายความว่าถ้ามันลดราคานะ แล้วก็ผมชวนมาสันกับจอชมาที่บ้านได้ไหมคืนนี้มาทำการบ้าน ได้สิลูก ถ้ามีอะไรก็โทรหาแม่ได้นะ แล้วก็ก่อนเปิดประตูอย่าลืมเช็คก่อนนะ ไปดูตรงมูลี่ก่อนด้วย ดูแลตัวเองนะลูก แน่นอนครับแม่ อ่าเดี๋ยวพ่อกับแม่จะกลับในช่วงวันอาทิตย์ช่วงค่ำนะเอ๊ะตอนแรกบอกวันจันทร์ไม่ใช่เหรอทำไมมันเร็วกว่าเดิมอะ <laughs> เอ่อแม่ทำไมถึงแบบว่าเป็นกังวลอะไรขนาดนี้ผมอายุสิบสี่แล้วนะ ผมจะไปนอนแป๊บหนึ่งนะตอนนี้ แล้วก็อาจจะตื่นมาสั่งพิซซ่าอะไรประมาณนั้น ลูกไม่ต้องสั่งอะไรทั้งนั้น แม่ทำลาซานญ่าให้แล้วเมื่อเช้านี้อยู่ในตู้เย็นนะตามนั้นเลย <laughs> โยโยคุยแบบว่าเหมือนไม่มีอะไรคุยกันน่ะ เอ่อนายจะไปที่บ้านเจสสิก้าไหมพรุ่งนี้ ใช่ใช่ไปนะเห็นว่าจอชก็จะไปด้วยแล้วนายล่ะก็ไม่รู้สิเกิดอะไรขึ้น เมื่อวานนี้นายก็ไม่ไปเจอเธอนะ ก็เธอไม่ยอมมา เหมือนกับว่าฉันไม่สำคัญกับเธอเลย สำคัญดิพวกนอกจากว่านายจะเอ่อ คุณผู้ชมมันเล่นมุกกันผมไม่เข้าใจข้ามไปนะข้ามไป แล้วการบ้านเป็นไงมั่งโอ้แย่แล้วลืมทำสนิทเลยอะเดี๋ยวจะทำคืนนี้โอ้เหมือนกันเลย เอ่อพ่อแม่ฉันไม่อยู่บ้านในคืนนี้อยากจะมากันไหมมาเล่นมาริโอการ์ดเออมาริโอคาร์ดกัน เดี๋ยวบอกอีกทีนะโอเคถ้ามาก็เรียกจอชมาด้วยนะ เอ่อยังไม่รับปากนะพวกพอดีว่าฉันมีแผนกับแนทอยู่ด้วยแนทผู้หญิง มีแผนกันหมายควายว่าไงในคืนนี้ อ่ะจบเท่านี้ครับ เท่ากับว่าเราถ้าหิวก็ต้องลงไปเปิดตู้เย็นกินใช่ไหม เดี๋ยวขอเช็คข้างบนให้ทั่วก่อน แต่ผมชอบนะเกมนี้มันใช้คำอ่านง่ายดีผมอ่านเป็นจรวดเลย <laughs> อันนี้ไม่ได้สคริปต์นะนี่อ่านตามบทในเกมเลยนะ เฮ้ยแล้วมีคน มันมาทำอะไรที่นี่ ลงไปดูดิ ไปแล้วครับ หรือไม่เกี่ยว อาจจะไม่เกี่ยวนะ เอามาเรามาหาของกินกันดีกว่ากด C เพื่อหมอบอ๋อหมอบดูนี่ตามที่แม่บอกครับ ดูที่มูลี่ตามนี้เลยนะแต่ตอนนี้น่าจะยังไม่มีอะไรแล้วก็ เปิดตู้เย็นหาลาซานญ่าอยู่ไหนเอ่ย แม่ทำไว้ให้ นี่ครับอ่ะปิดด้วย อาหารเย็นมาก ใช่ก็ก็ต้องเย็นเดี๋ยวนี้มันค่ำแล้วด้วยซ้ำไม่คนละเย็นกัน อ๋อนึกว่าคน อ่ะอุ่นไป ระหว่างนี้ก็มาเช็คโซนหลังบ้านครับ มืดมาก มันเปิดไฟได้ไหมนี่ เหมือนจะไหม้นะ เอานี่ประตูเหรอมืดจัดมองไม่เห็น โอ้บ้านหลังใหญ่นะเรา อันนี้มันเป็นบ่อเลี้ยงปลาหรือมันเป็นสระให้ลงไปเล่นน้ำอ๋อมีเล่นระดับด้วยแสดงว่าให้คนลงไปเล่นน้ำครับ แต่ว่า จริงเลี้ยงปลาก็ได้ <laughs> อ่ะดังติ้งแล้วมาเข้าบ้านเถอะ แล้วก็ประตูเราจะไม่ปิดนะครับเราจะเปิดไว้เพราะว่า ระบายอากาศหน่อยนึงเออ น่าจะอบเพราะกลิ่นลาซานญ่าน่าจะอบบ้านตอนนี้ อ่าอาหารอุ่นแล้วแล้วยังไงต่อ กินไงอ่ะ ไม่มันกินยังไงอ่ะ ฉันอยากจะกินตอนนั่งดูทีวีอ๋อโอเค ตามสไตล์เกม horror นะคุณผู้ชมนะ ไม่มีทีวีกินไม่ลงครับต้องมีทีวีจริงๆนี่เลย อ่ะเปิดมา โหดังมาก กะว่าจะตกใจใช่ไหมแต่มันยังนิ่งเกินไปครับ มานั่งกิน ไหนกินยังไงเอ่ย ไม่ กินยังไงบอกด้วยมีแต่สเปซลุกขึ้น อ่า ผมผมทำอะไรผิด หรือมันนั่งอันนี้ คุณผู้ชมมันกินยังไงบอกผมด้วยอ๋อ คลิกซ้ายกินแล้วมันก็ไม่ไม่มีบอกไม่มีสอนเรานะ มันมีแค่สเปซลุกขึ้นครับ อ่ะกินเข้าไปอีก อ่ะอ่า ผมเห็นมันตีนคนเดินขึ้นบันไดไปข้างบนเมื่อกี้ ดำๆน่าจะใช่ไม่น่าจะคิดไปเอง เพราะฉะนั้นเรารีบกินให้หมดนะแล้วขึ้นไปเช็คกัน บ้านเราเองเราอย่าไปกลัวครับ ฉันรู้สึกง่วงทันทีหลังจากที่กินอิ่มอ่ะเหรออิ่มปุ๊บง่วงปั๊บมึงเพิ่งตื่นไม่ใช่เหรอเนี่ย ขี้เศร้านะเรา กด G เพื่อโยนทิ้งอ่า อ่ะไว้เนี่ย มาสันโอลิเวอร์ส่งมาสอง อ๋อผมลืมปิดประตูมันจะเข้ามาได้ก็ไม่แปลกอะ่ะ ผมเปิดระบายอากาศไว้ไงเมื่อกี้ลาซานญ่าอบบ้านครับ อ่ะเดี๋ยวดูดิส่งอะไรมา วันนี้ยกเลิกนะพวกพอดีว่ามีบางอย่างต้องไปทำอย่างอื่น แต่ว่าพรุ่งนี้นายก็จะไปที่เดี๋ยวก่อนนะ แต่พรุ่งนี้นายก็จะไปที่บ้านเจสสิก้าใช่ไหม ประมาณนั้น ขึ้นได้ช้ามาก มีไหม มุมนี้ ไม่มีมันไปไหนอะหรืออยู่ในห้องเรา ไหนแล้วส่งอะไรมาอีก ไม่เป็นไรพวก เอ่อ เดี๋ยวทำการบ้านเสร็จฉันก็จะไปนอนแล้วล่ะ เท่านี้ครับไม่มีอะไร ปิดด้วย หรืออยู่ในตู้ ไม่นะ ตู้เปิดไม่ได้ครับผม งั้นก็มาทำการบ้าน นี่ไหม ไหน คลิกซ้ายหรือไม่ มันไม่ค่อยสอนเนาะ เที่ยงคืนสามสิบแปดนาที ในที่สุดก็ทำการบ้านเสร็จ แล้วไงต่อ สเปซลุกขึ้น I was off to bed อ๋อ เขาจะไปนอนแล้วครับ มา แม่ส่งมาสองข้อความ อย่าอยู่ดึกนะลูก แล้วก็ อย่าให้แม่ได้ยินว่าคุณนายพอลล่ามาฟ้องอีกนะ ตามนั้น อ่ะรีบนอนเดี๋ยวแม่บ่นอ่ะ มันบ่นง่วงตั้งแต่มันตื่นมาสองทุ่มใช่ไหม สองทุ่มตื่นมา ตื่นมาถึงก็กิน กินเสร็จบ่นง่วง แต่ก็มาทำการบ้านต่อ อ่า ตอนนี้ตีหนึ่งสิบหกนาที ฉันหิวน้ำ มึงมาหิวอะไรกันตอนนี้ เฮ้ย รู้ไหมไม่ได้อยู่ในบ้านคนเดียวเนี่ย เปิดไฟหน่อยไหม แม่งและ อี พี นี้ก็รุ่นประหยัดไฟซะด้วย เกมฟรีกดสวิตช์เปิดไฟไม่ได้ อันนั้นน่าจะเป็นบ้านคุณนายพอลล่าครับ ฝั่งตรงข้าม ถ้าเราอยู่ดึกแล้วเราเปิดไฟไว้ ก็จะนั่นลันนะ เขาจะมาฟ้องแม่เราครับ หิวน้ำ กินที่ไหนข้างบนไม่มีห้องน้ำเนาะ เออ เพิ่งสังเกตห้องน้ำบ้านนี้อยู่ไหนอะ ไม่มีนี่ ใช่ป่ะ ห้องแม่เราก็เหมือนจะไม่มีห้องน้ำนะ เสียงเสียงเสียงไม่เอาเสียงนี้ดิ ไฟชงไฟฉายไม่มีแล้วมันมืดมาก ไม่เสียงอย่าบิ้วดิ <laughs> เนี่ย ห้องแม่เราก็ไม่มีห้องน้ำครับ เอ๊ะ บ้านนี้ทำเลเยอร์มาแปลกอยู่นะ ใช่ มันไม่มีห้องน้ำ อันนี้ห้องนั่งเล่นแล้วก็หมดแล้วครับ แล้วเราปิดทีวีไปแล้วไม่ใช่หรือ ใครมาเปิดไว้ อ่ะ โอเค หิวน้ำใช่ไหม มา นี่แหละครับ อ่า คลิกขวาเพื่อดื่ม อึกอึก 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 อ่า พอยัง อันนี้คือมันพอหรือยังอ่ะ หรือกินให้หมด ไม่รู้เลยครับ คือผมรู้ผมไม่ได้อยู่บ้านคนเดียวแน่ๆตอนนี้มันมีเดินเข้าบ้านมาเห็นอยู่ ตอนกินลาซานญ่า ยังไงต่อ ก็กินอิ่มแล้วนี่ แม่ส่ง ภาพมาหนึ่งภาพ เอ่อถามว่าใครอยู่ที่ประตูนั่นลูกหรือเปล่าไม่ ผมเพิ่งกินน้ำเสร็จนะแม่ เอ๊ะ ต้องลงไปดูใช่ไหมนี่ จริงๆไม่ควรนะไม่ควรเป็นอย่างยิ่งแต่มันมองไม่เห็นด้วย แต่เดี๋ยวก่อนถ้าใครอยู่ที่ประตูและไอ้คนที่มาเดินเข้าบ้านมาล่ะ หรือมันออกไปแล้ว แม่ส่งมาสี่ข้อความ พอล่าส่งมาให้แม่ดูอ่ะ เขาบอกว่ามีคนลับๆล่อๆอยู่ตรงหน้าต่าง เราโทรหาตำรวจแล้วลูกเข้าห้องล็อกประตูแล้วซ่อนในห้องนั้นไว้นะ อย่าเปิดประตูไม่ว่าใครจะเรียกหาก็ตะ ได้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 เลยได้เลยได้เลย แต่ว่าไม่ใช่มันอยู่ในห้องเราแล้วใช่ไหม คลิกเพื่อซ่อนอ่ะซ่อนเลยครับซ่อนทั้งขวดน้ำนี่แหละ มืดมาก มาไหม แล้วมันเข้ามาจริงคุณผู้ชม เข้ามาหรือไม่ แล้วมีคนมากดกิ่งผมควรจะไปไหมอ่ะ ต้องไปปะวะ ผมก็ไม่รู้แฮะ แล้วมันไม่มีบอกอะไรเราด้วย หรือว่าต้องไป ลองไปไหม ไปทั้งขวดน้ำเนี่ยแหละ พอลล่าอยู่ที่ประตูอ๋อโอเคครับผมแม่ส่งมา ได้ยินเธอไหม พอลล่ามาที่ประตูแล้วนะแม่ขอโทษนะลูกทุกอย่างมันจะต้องโอเค โอเคไป ไปหาพอลล่ากัน เออเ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 อ อืม ไม่ก็เขาก็อยู่ข้างล่างแล้วน่าจะไปได้ละมั้งนะ ไปนะคุณผู้ชมนะ ไปเหอะไม่น่าออกมาหรอก เอาล่ะคุณผู้ชมและรอบนี้ไม่ไปแล้วครับเข็ดแล้วนะกลับห้องเถอะ หมายควายว่ามันลงไม่ได้แน่นอน น่าจะต้องกลับไปหลบที่ห้องล็อกห้องซะ แล้วก็หลบเหมือนเดิมไหม หลบจนกว่ามันจะไปหรือเปล่าน่าจะต้องอย่างนั้นครับ เพราะต่อให้พอลล่าอยู่ข้างล่างแต่คือเราไปไม่ทันจริงๆอ่ะมันออกมาดักเลย น่าจะต้องรอตำรวจมา ถ้ารอนานมาก หรือผมทำผิด ก็ยังติ้งหน่องอยู่อย่างนั้น อ่ะ ตำรวจมาแล้วครับ แสดงว่าอย่างเงี้ยถูกละ งั้นเราจะออกได้แล้วเนาะ ไหนเอ่ย ใช่ เพลงขึ้นแล้วครับผม ตามสไตล์เกม Story Horror ของเอ่อ Fears to Fathom แล้วก็อะไรนะ เอ่อ Tales Beyond the Tomb ใช่ เวลาจบเกมก็จะมีเสียงเพลงขึ้นอย่างนี้ หมายความว่ารอบนี้รอดเนอะ รอดแล้วแหละ จบแล้วแหละ เปิดมาเจอกับ คุณนายพอลล่า ออกไม่ได้ครับติดประตู <laughs> จบไปแล้วครับสำหรับ Fears to Fathom อี พี ที่หนึ่ง Home Alone กับผมเป็ดริมสระ ถ้าชอบกันยังไงก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดหัวใจด้วยนะครับผม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะ แล้วก็วันนี้ผมไปกันแล้วไว้เจอใหม่ใน อี พี ที่สองมาต่อแน่นอนครับผมเอาให้ครบเลย ห้า อี พี ไปแล้วครับ สวัสดีครับ